เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ก็ในวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็เป็นวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ก็ปีใหม่แล้วนะครับผม ก็ปีใหม่แต่ก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะครับผม เพราะว่า ทำไร่ทำสวนเอาเองนะครับผม วันนี้ก็ หยิบจอบมาครับผม หยิบจอบมา ไปเออสะดุดหลักไม้ ไปถังเขาเรียกขุด มันเลื้อครับผม สับมันเลื้อ มันที่ติดตามเนี่ยครับผม นี่ฮะ นี่ครับ นี่ก็แถวนี้เนี่ยมันเป็นใบกระท้อนนะครับผม นี่ต้นกระท้อน นะครับผม นี่ฮะ นี่เป็นมันพันก้านแดงนะครับผม อายุก็ หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนกว่าๆแล้วนะครับผม ได้เดือนกว่าๆแล้วก็ประมาณสัก เดือน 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 เดือนสักอาทิตย์กว่าๆเนี่ยแหละครับผม ไม่น่าถึงอาทิตย์นะฮะ จำไม่ได้เหมือนกันนะผม เพราะว่า จดไว้ในสมุดนะครับผม นี่ก็เป็นมันพันก้านแดงนะครับ ก็ วิธีการปลูกก็ปลูกในสวนมะพร้าวนะครับผม มะพร้าวก็โตแล้วก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะฮะ จะยากก็ตรงนี้ครับ ทาง เขาเรียกทางมะพร้าว ทางมะพร้าวครับผม มันชอบหล่นนะครับ ช่วงนี้หน้า ปีใหม่อย่างนี้ก็ลมแรงนะครับผม ที่นี่เป็นทาง ปลูกอยู่ชลบุรีนะครับผม ที่นี่ ก็ไม่ได้ปลูกทางภาคอีสานนะครับผม ก็เลย ว่าไม่ค่อยมีลมหนาวเท่าไหร่นะครับผม นะครับ เราก็เดินขุดอย่างเงี้ยครับผม นี่ฮะ แล้วก็จะมีหญ้าพวกเนี้ยครับผม นี่ครับ ปีนี้จะเป็นปีแรกนะครับผม ที่ว่าจะลองใช้โดยไม่พึ่งสารเคมีนะครับผม ก็รอบแรกนะฮะ เดือน หนึ่งเดือนหญ้าเริ่มขึ้นนะครับผม ก็ปลูกไปก่อน เฮ้ย ถางไปก่อน ปลูกเสร็จแล้วก็ถางนะฮะ ขุดมันเลื้อไป ต่อไปฝั่งนี้สับแล้วนะ เนี่ยมันจะมีลูกหญ้าเล็กๆครับผม นี่เราก็เอาออกไป นี่ครับ อันนี้ปีนี้หญ้าไม่ค่อยขึ้นนะครับผม เพราะว่าเป็นช่วง ปีไอ้ตรงนี้ปลูก ปลูกช่วง ต้นเดือน เดือน ต้นเดือนธันวานะครับผม ประมาณวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยแหละครับผม ตอนนั้นปลูก ไปนะครับผม นี่ก็ใช้ผ่านเจ็ดนะฮะ ยก ล่องนะครับผม นี่ครับผม ก็ พอว่ามาถึงต้นมะพร้าวนะครับผม ก็จะเว้นไว้ฮะผม เว้นไว้ที่ต้นต้นมะพร้าวนะครับผม เว้นไว้เพื่อว่าให้มะพร้าวเนี่ยมัน ได้อะไรวะ เลี้ยงลำต้นมันต่อไปนะครับผม เราจะไม่โค่นมันนะฮะ แล้วก็เก็บไว้อย่างนี้แหละ ขนาดต้นที่ว่าตายตายครับผมยังปล่อยให้โค่นเองเลยนะฮะ ให้เขาล้มมาเองแล้วก็คอย เอารถไถฮะดันออกจากสวนนะครับผม สวนมันไร่มัน แล้วก็ไอตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวที่เกะกะมากเลย ตัวนี้เขาเรียกจันมะพร้าวนะครับผมมันก็คือตัวที่ว่าออกลูกมะพร้าวมานะฮะ เพราะว่าตอนช่วงถอนนี่จะสะดุดอันนี้มากมากที่สุดเลย เนี่ยมันเลื้อก็ขุดไปนะฮะ มันเลื้อนี่จะเป็นมันที่ว่าเราไถหมกไว้นะครับผม ก็ ก็ตัวนี้ ก็ไอ อ่าเขาเรียกอะไรนะแปลงนี้ แปลงนี้ได้ก่อนจะปลูกนี่ได้หว่านปุ๋ยรองพื้นนะครับผมหญ้าเลยไม่ค่อยขึ้นดินก็จะกระด้างกระด้างหน่อยนะครับผมแต่มันดีตรงที่ว่าหญ้าไม่ขึ้นแต่ข้างในก็มีอยู่นะครับผมนี่มันก็ฟูอยู่นะฮะแค่ ไอผิวดินนะครับมันกระด้างนะฮะ หรือว่าเกี่ยวกับสภาพอากาศมันเป็นช่วงหน้าหนาวด้วยก็ผมก็ไม่รู้นะครับอันนี้ ก็ขึ้นหญ้าเล็กๆกระถากไปครับผม นี่ฮะ นี่มันพันธุ์ก้านแดงนะครับผม มีเดี๋ยวคนบอกว่าก้านแดงนะครับผม เปอร์เซ็นต์ของแป้งจะไม่ค่อยดีนะครับผม ก็ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้นนะ เพราะว่า ผมปลูกมานี่เปอร์เซ็นต์มันก็ ใช้ได้อยู่ครับมีปีหนึ่งที่ว่าใช้ไม่ได้ก็เพราะว่า ผมปล่อยหญ้ารกนะครับผมรกจัดเลยนะฮะไม่เพราะว่า ไม่ได้ไปทำอะไรกับหญ้านะครับผม ก็เลย มันก็เลยเสียหน่อยก็เปอร์เซ็นต์ตอนนั้นก็อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับผม แต่ว่าผมว่าเปอร์เซ็นต์แป้งแป้งก้านแดงก็ เอาเรื่องได้อยู่นะครับผมก็จะเป็น ก็ตอนที่ผมถอนก็ปัน พ่อไปลงนะฮะก็เปอร์เซ็นต์แป้งก็ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ประมาณนี้ครับผมแต่ว่าไม่เคยถึงสามสิบนะครับผมมี ที่ว่าถึงสามสิบก็จะเป็น แป้งสามสิบก็จะมี พันธุ์สายเดี่ยวนะครับผมนี่ครับปลูกอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมมันยังไม่แตกนะฮะ นั่นคือพันธุ์สายเดี่ยวนะครับผม ตอนนี้ผมก็กระถางมือเดียวอยู่นะครับผมเพราะปกติก็เดินเล่นๆอย่างเงี้ยครับผมเพราะหญ้ามันไม่รกเท่าไหร่นะถากไว้อยู่ฮะ ก็แค่ขุดมันออกนะครับผมไม่เราไม่ได้ อะไรมากมายนะฮะผม เพราะยังไงมันก็เกิดไม่ทันมันอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวแปลงนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับผม ก็ได้ปลูกหว่านปุ๋ยรองพื้นก่อนยกร่องนะครับผม เป็นปุ๋ย ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยน้ำตาลนะครับผมปุ๋ยก้นโกดังนะครับผม ก็มาเอามาหว่านไว้ก็ เนื้อที่ตรงนี้ประมาณสัก หก หก เจ็ดไร่นะครับผม ประมาณหกเจ็ดไร่ก็ใช้ปุ๋ยไป ทั้งหมดสองกระสอบนะครับผม ก็หว่านบางๆฮะ ตรงนี้เราแข็งๆเราก็จะขูดนะครับผมเพราะเป็นที่ยกล่องนะฮะ ก็ไถหมกสามรอบนะครับตรงนี้ เพราะว่า ก็ ตอนนั้นนะต้นแปลงนี้เคยปลูกพันธุ์ เกษตรศาสตร์นะครับผม ก็ต้นมันก็จะรกๆหน่อยนะครับผมก็ ใบมันก็จะรกๆเขาต้นมันสูงครับผมเขาก็เลยตัดสั้นนะฮะผม พอตัดสั้นปุ๊บนี่นะฮะ เดี๋ยว พอตัดสั้นก็มันก็จะรกใช่ไหมฮะ รก พ่อเขาก็เอารถไถนะฮะคูปต้านะฮะมาดันออกจากสวน แล้วก็จุดไฟเผานะครับผม พอเผาแห้งปุ๊บแล้วก็ไถหมกครับผมสามรอบเพราะเงามันใหญ่นะครับผมก็เลยต้อง ไถหมกให้มันขาดหน่อยนะครับผม ก็ นี่นะฮะก็เลยต้องไถหมกหลายรอบและนี่นะครับผม นี่ผมจะพูดเรื่องนี้นี่ อันนี้เป็นมัน มันเหมือนท่อนพันธุ์มันโดนสารสารเคมีมานะครับผมไม่รู้ว่าโดนได้ไงเพราะผมก็ เลื่อยปลูกเลยนะครับผมสับปลูกเลย ขุดออกฮะ นี่นะครับรากมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ ไม่ไม่มีหัวหรอกครับผม ถึงมีก็ไม่ได้ดีครับผม ถักต่อครับ ก็ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะให้ทุก ผู้ที่ติดตามชมอยู่นะครับไม่มีอะไรให้ดูแล้วนะครับก็เดี๋ยวถากไปเรื่อยๆก่อน ให้เสร็จนะครับอีกประมาณ สี่ไร่ครับผม ชิวๆครับไม่เสร็จวันนี้หรอกฮะเสร็จไปเรื่อยๆนี่ก็อีกต้นฮะ ต้นเสียนะครับผม ขุดทิ้งแม่งเลย นี่ครับก็ขุดทิ้งไปแล้ว โอเคครับผมก็คนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ ผมฝากรบกวนช่วยติดตามผมให้หน่อยนะครับผม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็ ยังไงก็ต้อง ลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ